สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีสมาธิจิตดีนะครับ จากการสั่งสมการปฏิบัติสมาธิภาวนามาหลายภพหลายชาติ อีกทั้งจิตใจของท่านนั้นยังประกอบด้วยความเมตตากรุณา ซึ่งสภาวะจิตใจแบบนี้เองเป็นจิตที่รวมได้ง่าย เหมาะแก่การทำงานทำการและการศึกษาเล่าเรียนครับ เมื่อท่านนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิต ท่านจะพบกับความเจริญก้าวหน้าไปตามลำดับ ท่านจะพบว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีลักษณะนิสัย ด้านหนึ่งที่สำคัญคือรักการเรียนรู้นะครับ จะเห็นว่าเขามีความสนใจใฝ่รู้ในเรื่องราวต่างๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวหรือไกลตัวออกไป มีความสนใจในสิ่งที่หลากหลายครับ ในวันนี้เราจะมาศึกษากัน ในเรื่องของความรู้นะครับ ความรู้นั้นมีอยู่สองประการคือ ความรู้ในสัจธรรม กับความรู้ทางโลกครับ ความรู้ทั้งสองอย่างนี้แตกต่างกัน ความรู้ในสัจธรรม เป็นความรู้ในเรื่องของธรรม เป็นการกำจัดกิเลส เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ เป็นความรู้ที่เกิดจากภายใน ส่วนความรู้ประเภทหลังนั้น เป็นความรู้ทางวิชาชีพ เป็นความรู้ที่เกิดมาจากการสะสม และการสร้างสมของนักปราชญ์ในอดีตครับ เป็นความรู้รอบตัว เป็นความจำ เป็นความรู้ภายนอกที่เกี่ยวกับเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ การหาความรู้นั้น มีวิธีการมากมาย อาทิเช่น การอ่าน การฟัง การเขียน การสนทนา การสังเกต การคิด การทดลอง การฝึกฝน การวิจัย การวิเคราะห์ การหาประสบการณ์ชีวิต และการฝึกสมาธิวิปัสสนา ขออธิบายความรู้แต่ละอย่างดังนี้นะครับ การอ่าน เป็นการแสวงหาความรู้ที่นักปราชญ์ในอดีตได้รวบรวมไว้ เป็นการประหยัดเวลาที่จะค้นคว้าหรือคิดทฤษฎีขึ้นมาเอง แต่การอ่านที่ดีนั้นเราควรอ่านด้วยความตั้งใจครับ และเก็บจำเอาสาระสำคัญในหนังสือแต่ละเล่ม และควรเลือกที่จะเชื่อ การฟังเป็นลักษณะของพหูสูตร คือผู้ที่ได้ฟังมามาก คนที่ฟังมากย่อมรู้มาก การฟังคำสอนของครูอาจารย์ ฟังปาฐกถา ฟังอภิปราย ฟังโต้วาที แล้วจดจำเรื่องสำคัญไว้ จะเป็นการเพิ่มพูนความรู้เราได้เป็นอันมากครับ การเขียนเป็นการฝึกหัดให้มันสมองทำงานได้มาก คนที่จะเขียนได้นั้นจำเป็นต้องอ่านมามาก ฟังมาก หรือมีประสบการณ์มาก การทดลองเขียนจะเป็นการดึงความรู้จากส่วนลึกของจิตใจออกมานะครับ กล่าวว่านักปราชญ์ในอดีต มักจะต้องเป็นนักเขียนหรือมีผลงานเกิดจากการเขียนทั้งสิ้น การสนทนาต่างจากการฟังในข้อที่ว่า การสนทนาเป็นการแลกเปลี่ยนความคิด ระหว่างคนทั้งสองฝ่าย ทำให้การหาความรู้แตกฉาน และช่วยในการจดจำได้ดียิ่งกว่าการอ่านหรือการฟังเพียงอย่างเดียว การสังเกต ทำให้เรามีความรู้ชนิดที่ไม่ต้องลอกเลียนจากผู้อื่นครับ การอ่านและการฟังแม้จะให้ความรู้มาก แต่ก็เป็นเศษของความคิดของคนอื่น การสังเกตจะทำให้เราได้รับรู้ เป็นของตนจริงๆ การคิด หมายถึง การตรึกตรอง การไตร่ตรอง คนที่อ่านมาก ฟังมาก แต่ไม่ใช้ความคิดหรือวินิจฉัย และทำให้ความรู้แตกฉานออกไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะการคิดเป็นการให้ความรู้อย่างใหม่แก่เรา เป็นมรดกตกทอดแก่คนรุ่นต่อไป การคิดเป็นแนวทางให้เกิดวิชาการใหม่ๆ และการคิดทำให้สมองฉับไวครับ การคิดเป็นการให้ความรู้แก่ตนเอง เพิ่มเติม จากการหาความรู้ตามตำรา การทดลองหมายถึงการตั้งสมมติฐานอันหนึ่ง แล้วใช้เครื่องมือวิธีการทดลองทฤษฎีนั้นเป็นจริงหรือไม่เพียงใด นอกจากนี้การทดลองยังเป็นการพิสูจน์ข้อเท็จจริง ที่ผู้อื่นค้นคว้ามาแล้ว การฝึกฝนคือการหาความชำนาญจากการฝึกงาน การฝึกใช้เครื่องมือ หรือฝึกสมรรถภาพต่างๆให้เชี่ยวชาญ การวิเคราะห์และสังเคราะห์ เป็นการแยกแยะเหตุผล วิเคราะห์เป็นการแยกแยะ สังเคราะห์เป็นการรวมและสรุป การหาประสบการณ์ เป็นการหาความรู้ผ่านจากเหตุการณ์หรือความชำนาญนั้นๆด้วยตนเอง สุดท้ายนะครับ การฝึกสมาธิหรือวิปัสสนา ก็คือการทำใจให้สงบ และใช้ปัญญาพิจารณาความจริง ขจัดกิเลสให้น้อยลง จนหมดไป กล่าวได้ว่าดวงจิตของเรานั้นเป็นธรรมชาติที่รู้อะไรต่ออะไรอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่เกิดความไม่รู้หรืออวิชชา เมื่อท่านขจัดกิเลสให้น้อยลงได้มากเท่าใด ปัญญาของท่าน จะยิ่งแจ่มจรัสมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเรื่องของความรู้ ซึ่งมีวิธีการหาความรู้ ต่างๆ ตามที่ได้กล่าวไว้ ซึ่งท่านผู้ฟังจะได้ นำไปพัฒนาและประยุกต์ใช้ในชีวิตส่วนตัวเพื่อความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ